งั้นวันนี้เราลองมาทำเมนูเมนูหนึ่งครับเมนูที่เรียกว่าปอเปี๊ยะเวียดนามครับก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของปอเปี๊ยะเวียดนามกันเลยครับเริ่มกันที่ตัวปลาก่อนเลย สำหรับเนื้อปลาวันนี้นะครับเราก็ใช้เป็นเนื้อปลานิลแล้วกัน1ตัวครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล่มาเรียบร้อยแล้วเอาก้างออกให้หมดนะครับเดี๋ยวเราจะปลาตัวนี้ไปย่างกันเพื่อที่ว่าจะได้เอามาเป็นไส้สำหรับปอเปี๊ยะของเรา โดยปกตินะครับนอกจากเนื้อแล้วเนี่ยส่วนที่ห่ออยู่ในปอเปี๊ยะก็คือพวกผักต่างๆครับซึ่งผักต่างๆพวกนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับว่าอยากจะใส่อะไรบ้างส่วนมากก็จะเป็นผักพื้นๆนะครับอย่างเช่นพวกผักสลัดเช่นผักใบเขียวพวกนี้ แตงนะครับซูกินี่หรือแม้กระทั่งพวกแครอทซอยนะครับซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะใช้แบบไหน และนอกจากผักพื้นๆแล้วนะครับก็ควรที่จะยังมีผักที่ให้กลิ่นหอมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถใส่พวกสะระแหน่นะครับใบสะระแหน่หรือว่าแม้กระทั่งกระเทียมฝานบางๆนะครับเพื่อให้รสชาติของตัวปอเปี๊ยะของเราอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวแป้งที่จะมาห่อครับหรือที่เขาเรียกว่า Vietnamese Rice Paper นั่นเอง ตัวแป้งที่ห่อนะครับก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ครับกลมๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะห่อก่อนจะใช้ก็ต้องไปแช่น้ำให้เรียบร้อยนะครับสักนิดนึงเพื่อให้ความนิ่มนวลของตัวนี้เพราะตอนนี้มัน แข็งพอสมควรเลยทีเดียว ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของปอเปี๊ยะนะครับเรามาดูส่วนสุดท้ายส่วนที่จะมาทำน้ำจิ้มกันครับ สำหรับน้ำจิ้มนะครับก็จะมีหลักๆอยู่2แบบด้วยกันครับคนเวียดนามนี่เขาชอบทานน้ำปลาเป็นหลักเลยทีเดียวไม่ว่าจะทานอะไรก็จะต้องมีน้ำปลาผสมอยู่ด้วยแน่นอนงั้นหนึ่งในน้ำจิ้มนี้ก็คือน้ำจิ้มประเภทแบบมีน้ำปลาครับซึ่งแน่นอนก็ใช้น้ำปลาถ้าแบบให้รสชาติหน่อยก็เป็นพวกแบบผสมกับกระเทียมแล้วก็พริกสักเล็กน้อยจะได้อร่อยยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะผสมกับน้ำแล้วก็ผสมกับน้ำตาลเราก็จะได้น้ำจิ้มขึ้นมา1อย่างครับส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นน้ำจิ้มแบบข้นๆหน่อยซึ่งก็มีตัว ซอสถั่วนะครับซึ่งก็ตรงนี้ผมใช้เป็นพวก peanut butter ก็น่าจะโอเคอยู่แล้วก็อีกอันนึงก็คือ hoisin sauce นะครับเป็นซอสแบบจีนๆครับซอสเนื้อดำๆแล้วก็เอาไว้จิ้มกับพวกอาหารแบบประเภทพวกเป็ดย่างหมูย่างอะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวมาลองต้องผสมด้วยกันซึ่งก็จะเป็นซอสแบบที่2ครับเพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มเตรียมเนื้อปลากันก่อนเลย อันดับแรกเลยเราก็มาลดความคาวของเนื้อปลาก่อนโดยการใส่เกลือครับ หลังจากนั้นตามด้วยพริกไทยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักครู่นะครับแล้วก็ตั้งกระทะเตรียมย่างปลากันได้เลย ผมกะจะใช้ไฟไม่แรงมากนะครับในการย่างปลาเพื่อที่ว่าปลาจะได้ไม่ไหม้เกินไปนะครับก็ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วพอกระทะเริ่มอุ่นก็เนื้อปลาวางได้เลยครับ แต่ไม่ได้จำเป็นต้องย่างปลานานมากเกินไปนะครับเพราะว่าเอาแค่ปลาสุกหรือว่าแค่เกรียมๆเล็กน้อยก็พอนะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเอาใส่กับปอเปี๊ยะของเราด้วยอยู่ดีนะครับฉะนั้นเมื่อย่างปลาเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมตัวปอเปี๊ยะกันเลยครับเริ่มที่ไส้ในก่อนผักต่างๆครับ แล้วก็มาจัดผักเป็นคำๆเลยนะครับเริ่มต้นที่ผักใบเขียวรองพื้นไว้ก่อนครับและหลังจากนั้นตามด้วยแตงครับแล้วก็แครอท กระเทียมฝาน สุดท้ายใบสะระแหน่ครับ เมื่อได้ผักเรียบร้อยแล้วมาเตรียมแป้งห่อกันต่อครับ ก่อนจะแป้งไปใช้นะครับก็ต้องชุบน้ำเล็กน้อยเพื่อให้แป้งมันนุ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เรามาชุบน้ำกันก่อนได้เลย ก็พยายามชุบให้ทั่วๆนะครับแต่ว่าอย่าเยอะเกินไปเดี๋ยวมันเละ หลังจากนั้นมาเริ่มห่อกันได้เลยครับ แล้วกะวางไว้นะครับเป็นผักสักส่วนหนึ่งแล้วก็เนื้อปลาอีกส่วนหนึ่งตรงเนื้อปลาก็อาจจะเติม ต้นหอมไปสัก2ต้นนะครับหลังจากนี้เราก็เริ่มห่อก่อนได้เลย ห่อด้านข้างเข้ามานะครับ ม้วนกลับเข้าไป แล้วก็ไปหาเนื้อปลาของเรา เราก็ได้เนื้อปลาที่ห่อกับผักเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มกันต่อครับ น้ำจิ้มอย่างแรกเลยก็ง่ายๆครับมีแค่น้ำปลาน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่าเริ่มกันที่น้ำตาลเลยครับตรงนี้ผมใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นเติมน้ำครับ สักประมาณสัก ก็2ช้อนโต๊ะแล้วกัน แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีกประมาณ2ช้อนโต๊ะ สำหรับสัดส่วนตรงนี้จริงๆแล้วก็แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลเลยนะครับใครชอบเค็มมากก็ใส่น้ำปลามากได้หรือใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลมากได้นะครับงั้นตรงนี้ก็ รสชาติกำลังดีนะครับไม่จืดเกินไปและก็ไม่เค็มเกินไป ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำจิ้มแบบแรกนะครับน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่า เรามาเริ่มดูแบบที่2กันได้เลย สำหรับน้ำจิ้มอย่างที่2นะครับเราก็ต้องใช้ตัวเตาไปช่วยครับเพราะว่าจะต้องมีการผัดมีการเจียวกันสักเล็กน้อยเริ่มต้นตั้งกระทะและเจียวกระเทียมกันได้เลย เมื่อกระเทียมเริ่มหอมแล้วเอาซอสถั่วตามไปครับ แล้วก็ Hoisin Sauce ซอสแบบที่2นี้นะครับอย่าพยายามให้น้ำซอสข้นเกินไปเพราะว่าถ้าหากว่าข้นเกินไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะจิ้มลำบากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในกระทะมันเริ่มข้นเกินไปเติมน้ำครับ ตัวน้ำจะทำให้ซอสลดความข้นลงแล้วก็จะเป็นซอสที่จิ้มได้ง่ายๆด้วยนะครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ได้น้ำจิ้มมาทั้ง2อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กับเมนูที่เรียกว่า Vietnamese roll นะครับหรือว่า ปอเปี๊ยะเวียดนามนั่นเองก็ทำกันง่ายๆนะครับจริงๆแล้วอยากจะใช้ไส้อะไรก็ได้สำหรับวันนี้เราใช้เป็นไส้ปลานะครับแล้วก็น้ำจิ้ม2อย่างน้ำจิ้มน้ำปลาแล้วก็น้ำจิ้มแบบซอสถั่วนะครับสำหรับตรงซอสถั่วเดี๋ยวใส่พริกสักนิดหนึ่งครับ จะได้ดูสวยนิดหนึ่งลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเขียนคอมเมนต์พูดคุยแนะนำรายการกันได้นะครับและต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ